2 3 4น่าจะได้ยินนะ เสียงพัดลมจะเข้าหรือเปล่าไม่รู้ สวัสดีครับ วันนี้กับผม I2D2 Nano นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ GTA Online นะฮะยังอยู่ในขั้นตอนภารกิจของบังเกอร์นะครับ ซึ่งตอนนี้ หลายท่านก็คงจะมีบังเกอร์มีอะไรกันแล้ว วันนี้จะมาทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แนะนำวิธีการที่เราจะ สามารถทำให้ Insurgent รถติดปืนของเราเนี่ย Insurgent คันที่ติดปืนนะครับ ไม่ใช่ Insurgent ธรรมดานะฮะ Insurgent คันที่ติดปืนเนี่ย สามารถแต่งได้นะครับ จะทำยังไงให้รถคันนี้สามารถแต่งได้ ถ้าใครนึกไม่ออกนะ เดี๋ยวจะพาไปดู นะปกติ Insurgent คันนี้เนี่ย ถ้าใครซื้อมาแล้วนะครับ มันจะเรียกได้เฉพาะ วิธีการโทรไปที่ เพกาซัสเท่านั้นนะ คือคันนี้นะครับ ถ้าเราซื้อมามันจะเป็นคันนี้นะครับ นะสามารถติดปืนกลข้างบน ซึ่งทีนี้ ใน patch ใหม่นี้นะครับ เราสามารถที่จะทำให้ Insurgent ของเราเนี่ย เอามา save ให้เป็น personal vehicle ได้ ก็คือเป็นพาหนะส่วนตัว สามารถเอาไปจอดในบ้าน ในโรงรถใน CEO ได้นะครับ ซึ่ง การจะทำอย่างนั้นนะฮะ สามารถแต่งลายแต่งปืนแต่งอะไรได้ด้วยนะ ให้มันแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็เรียกใช้ได้ง่ายขึ้น ถ้าเราเรียกจากเพกาซัสนะครับ มันก็จะไปโผล่ตามจุดจอดรถต่างๆ ซึ่งมันจะไม่เกิดข้างๆเรา นะก็จะเป็นข้อเสีย แต่ถ้าหากว่าเราแต่งให้เป็น personal vehicle เราสามารถเรียกให้มาเกิดข้างๆเราได้นะครับ ทีนี้สิ่งที่จะต้องมีอันดับแรกเลยก็คือ บังเกอร์ครับ นะจะต้องมีบังเกอร์ นะตอนนี้ช่วงนี้นะครับบังเกอร์กำลังลดราคานะครับกำลังลดราคาก็สามารถเข้าไปซื้อบังเกอร์ได้นะครับทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือเข้าไปที่เว็บนี้นะครับForeclosure Mass Bank นะฮะ Foreclosure Mass Bank โอเค Mass Bank of Los Santos Foreclosure นะครับ Enter Site นะฮะตอนนี้บังเกอร์กำลังลดราคาก็ สามารถที่จะเลือกได้นะครับ เอาแบบไหน นะโดยส่วนตัวแนะนำตรงนี้นะ แนะนำตรงนี้ นี่ฮะแนะนำตรงนี้ตรงที่ผมอยู่ หรือ ตรงนี้นะฮะ ก็สามารถเป็น พื้นที่เข้าเมืองได้ง่าย ๆนะครับ สามารถเข้าไปในเมืองได้ง่าย แต่ที่ผมชอบที่สุดก็คือตรงนี้แหละ เพราะว่า ภารกิจขโมย supply หลายๆภารกิจมันจะอยู่ตรงนี้ จะอยู่บริเวณกลางๆแผนที่ กับในเมืองนะฮะหลายๆภารกิจ ซึ่ง ถ้าเราซื้อแถวๆนี้หรือไม่ก็แถวๆสนามบินนี่ก็ได้นะจะได้เปรียบนะจะได้เปรียบว่า ขนของได้ง่าย แต่ตรงนี้ก็จะยากหน่อยนะครับ ถ้าซื้อตรงริมฝั่งริมทะเลเนี่ยจะยากหน่อย เพราะว่ามันจะมีภูเขาขวางกั้นและถนนทางไปตรงกลางแผนที่เนี่ยก็ค่อนข้างคดเคี้ยว นะฮะ เมื่อซื้อบังเกอร์มาแล้วนะครับ ซื้อบังเกอร์มาแล้วให้เราซื้อ รถเทรลเลอร์ด้วยนะฮะสิ่งที่อันดับแรกต้องมีบังเกอร์ก่อนนะอันดับที่ 1 ต้องมีบังเกอร์ ส่วนอันดับที่2นะครับก็ต้องมีรถเทรลเลอร์นะครับต้องมีรถเทรลเลอร์นั่นก็คือ เทรลเลอร์มหากาฬคันนี้ครับ นะฮะ Mobile Operation Center นะครับสามารถที่จะ ทำให้เราแต่งรถได้ เมื่อเราซื้อมาแล้วนะครับ ก็ต้องแต่งตรง bay 2นะฮะ แต่งรถแต่งตรงตัวเทรลเลอร์เนี่ยตรง bay 2ให้เป็นขออภัย ตรง bay 2กับ bay 3นะครับ แต่งให้เป็นนี่ตรงนี้ฮะ Weapon and Vehicle Workshop จะสามารถทำให้เราสามารถแต่งอาวุธปืนที่เราวิจัยหรือว่าแต่งพาหนะ พิเศษนะฮะที่เราซื้อมาได้ นะต้องเป็นตัวนี้ นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าปรับให้เป็นแค่Vehicle Workshop เนี่ยมันจะสามารถ ทำได้ไหม นะฮะ ก็ยังไม่ได้ลอง นะ ส่วนแต่งสีแต่งอะไรก็แล้วแต่ความชอบนะโดยมากผมก็ไม่ได้แต่ง อะไร ทีนี้เมื่อปรับให้เป็น Weapon and Vehicle Workshop แล้วนะครับ ให้เราไปที่ อันดับต่อมาครับสองสิ่งที่ต้องมีก็คือบังเกอร์ก็คือบังเกอร์กับ รถเทรลเลอร์นะครับ Mobile Operation Center อันดับที่ 3 ก็คือต้องมีชิ้นส่วนการวิจัย นะฮะเราต้อง มีการวิจัยในบังเกอร์เนี่ยเพื่อปลดล็อกชิ้นส่วนของ Insurgent ก่อน นะครับ ซึ่งก็ใช้ขีดเขียวในการวิจัยนั่นแหละ นะเดี๋ยวจะวิจัยให้ดู ตอนนี้ของผมของวิจัยผมก็ใกล้จะเต็มแล้วนะฮะเหลือประมาณ 2 ชิ้น ก็จะใช้ fast track แล้วกัน จะวิจัยแบบ fast track ก็คือยอมเสียเงินจำนวนมาก ประมาณ 200,000 ต่อวิจัย 1 ชิ้นนะครับ หรือถ้าจะปล่อยให้ขีดเขียวเต็มเพื่อเอาวิจัยฟรีๆเลยก็ได้นะโดยมาที่คอมพิวเตอร์ มาที่คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็กดเข้าไป Disruption นะ การวิจัยก็คือ ให้ปรับตรง manage staff นะครับ ปรับ อันแรกนะฮะ assign staff to manufacturing นะครับ ก็คือทำให้ พนักงานเนี่ย ผลิตทำของผลิต product ขายอย่างเดียว ส่วนถ้าจะเอางานวิจัยด้วยให้เอา assign staff to research หรือไม่ก็ assign staff both นะครับ ก็คือทำทั้งคู่ ทำทั้งสองอย่างพร้อมกัน นะฮะ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ บางคนขายของอย่างเดียวก็เอา staff both นะเอาขออภัยทำ manufacturing ก็ได้ หรือจะเอาทำ both ก็ได้นะ ถ้าจะต้องการวิจัยด้วย ทีนี้เมื่อให้เข้ามาที่ นี่ครับ Research นะฮะแท็บ Research เราสามารถกดดูได้ว่า วิจัยอันไหนบ้างที่เรายังล็อกไว้อยู่ของผมยังเหลือ2อันนะฮะเพราะนั้นผมจะปลดล็อกทั้ง2อันเลย ก็ Research นะครับ ก็ถ้ามีทุนก็ใช้ Fast Track ตรงนี้ได้ เสียเงิน 200,000 นะประมาณ 200,000 ผมใช้ Fast Track แล้วกันนะ ทีนี้ เมื่อได้แล้ว โอเค Confirm ผมก็จะเหลือชิ้นสุดท้ายนะฮะ งานวิจัยชิ้นสุดท้าย นี่เสร็จอันนี้ก็จะครบแล้ว ก็ทีนี้ก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีนะครับ เมื่อมีงานวิจัยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องมีก็คือ รถ Insurgent นั่นเอง ทีนี้ วิธีมาสู่วิธีการตกแต่งกันบ้าง เมื่อเรามีชิ้นส่วนวิจัยและที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราก็ ไปที่ Insurgent ของเราครับ เรียก Insurgent ออกมานะ อันนี้ที่เห็นของผมมันจอดอยู่ในตรงนี้ก็คือผมขับมานะ ผมขับมาไว้ ปกติจะต้องโทรเรียกจากเปกัสซัส ทีนี้จะขับออกไปละ มาสู่ขั้นตอนการวิจัย ขับออกไป โอเค เมื่อออกมาแล้วนะครับ ให้เรากด M นะครับ เรียก Mobile Operation Center นะ เพื่อเรียกรถเทรลเลอร์ของเรา เสร็จแล้วก็ให้ไปที่รถเทรลเลอร์ครับ มันจอดอยู่ไหนวะ รถเทรลเลอร์ โอเค จอดอยู่ตรงนู้น ไปที่เทรลเลอร์ ไปที่เทรลเลอร์ ถ้าเราปรับให้เป็น Weapon and Vehicle Workshop แล้วเนี่ย เราจะสามารถเอา รถที่เป็นพาหนะพิเศษนะครับ เข้าไปแต่งข้างในได้ ติดอาวุธติดอะไรให้มันได้ แต่ไม่ใช่รถทุกคันนะครับ ไม่ใช่รถทุกคัน ต้องเป็นรถพาหนะพิเศษเท่านั้น นะฮะ ชีพนะถึงแล้ว เข้าไป โอเค เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราจะสามารถอัปเกรดได้ ซึ่งก็ต้องเสียเงินนะครับ มันจะอยู่ในหน้านี้ นะเรากดอัปเกรด จะเสียเงิน 200,000 เลย <laughs> นะฮะ 200,000 เอายอม 200,000 เลือก มันก็จะถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ Are you sure you want to upgrade the Insurgent Pickup Custom Confirm นะฮะ กดยืนยัน โอเค จะช้านิดนึงนะฮะเน็ตผมไม่ค่อยดี มันก็จะเปลี่ยนหน้าตามาอย่างนี้นะครับ เราก็จะสามารถแต่งได้นะฮะ แต่งได้หลายอย่างเลย อันแรกก็คือ armor plating นะครับ plate นะแต่งให้เป็น heavy เลย heavy plate ก็คือ เกราะด้านนอกนะฮะ plate ชิ้นส่วนเกราะด้านนอก แต่งให้เป็นเกราะหนัก breaker แต่งเอาสูงสุดเลยครับ เอา last breaker engine เครื่องยนต์ level 4 ครับ ช่วยให้อัตราการเร่งเร็วดีขึ้น นะ horn เสียงแตรก็เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ นะเอานี้เลยกัน เอาไหนดี เสียงหลายเสียงเหลือเกินไม่เลือกไม่ถูก <laughs> เอานี้แล้วกันนะ 25,000 ทุกอย่างจะต้องเสียเงินนะครับ บางชิ้นส่วนถ้าเรายังแต่งไม่ได้แสดงว่าเรายังไม่ได้ปลดล็อกในบังเกอร์นะครับ เราต้องปลดล็อกก่อน livery นะครับ livery ก็คือ ลายนั่นแหละ นะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ โดยปกติผมก็ไม่ค่อยชอบใส่ลายพวกนี้ Loss and Theft Prevention นะครับ ก็มันมีมาให้แล้วนะครับ ก็คือประกันทั้งหลายนั่นแหละนะฮะ ระบบประกันมีมาให้แล้ว Plate ก็คือป้ายทะเบียน โอเค แล้วก็ ตรงนี้ที่แนะนำนะครับ proximity mine นะครับ proximity mine ก็คือกับระเบิดติดเลยครับ ติดเลย เอาไว้วางระเบิดดักนะฮะ ใครที่ขับรถตามล่าเราเนี่ย ก็วางระเบิดดักทางเอาไว้ได้ เกรียนมากๆ respray ก็คือสีนะครับ แต่งหรือไม่แต่งก็ได้ ทำไม่ทำก็ได้ Sell อันนี้คือขายรถทิ้งนะฮะ Suspension ก็คือ ระบบโดยทั่วไปนะครับ ก็จะมีระบบ street นะฮะ ระบบ Low Rider นะ เอาเข้าไป Low Rate นะ Street Sport ผมเอานี่ดีกว่า Compress Suspension Compression Suspension Transmission นะครับ ปรับให้เป็น less เลย 40,000 โอ้โห เสียตังค์เยอะเลยเนี่ย จาก 2 ล้านกว่าเหลือล้านหก เทอร์โบ ช่วยให้อัตราการเร่งดีขึ้นนะครับ 50,000 โอ้โห แพง แต่ก็เอา โอเค Weapon อันนี้สำคัญครับ ระบบอาวุธนะฮะ ซึ่งตอนนี้ที่เรามีก็คือเป็น machine gun อย่างเดียว อาวุธต่อไปอาวุธหนักต่อไปที่แนะนำคือ.50 caliber minigun นะครับ เสียเงิน 100,000 ตอนนี้นี่คือชิ้นสุดท้ายในบังเกอร์ของผมเนี่ย ผมยังไม่ได้ปลดล็อก นะเดี๋ยวรอปลดล็อกก่อนแล้วค่อยมาติดนะฮะเราก็สามารถติดตั้งได้ ต้องปลดล็อกมาก่อน Wheel ก็คือล้อนะครับ Wheel type Wheel type ก็ให้เป็นออฟโรดเลยแล้วกัน จะได้มันเป็นรถที่เราเอาไว้ใช้ลุยนะในเมื่อใช้ลุยก็ไม่ต้องแต่งเป็นล้อสปอร์ตครับ เอาล้อออฟโรดจะดีกว่า 5 star โอเค นะ เมื่อแต่งเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อแต่งเสร็จแล้วนะ เอา Window หน้าต่าง เอาเป็น limo แล้วกัน กระจก ทีนี้เมื่อแต่งเสร็จแล้วนะครับ ให้เราออกจากขับรถออกจากคันนี้เลย ออกจากตรงนี้เลยครับ แล้วก็ ขับไปจอด ที่ บ้านได้เลย นะอาจจะเป็นโรงรถ CEO ที่บ้านของเราหรือที่อะไรก็ได้ นะฮะเดี๋ยวผมไปที่ CEO ดีกว่า ใช้เวลานิดนึง ผมจะชอบเซฟรถที่ใช้ในการทำภารกิจรถลุยพวกนี้ ที่ตึก CEO นะครับ มันจะ เซฟให้อยู่ในที่เดียวกันเยอะๆเนี่ย มันจะสามารถทำให้เราเรียกได้สะดวกขึ้น นะไม่จำเป็นที่จะต้อง เรียกอะไรล่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บไว้หลายๆที่นะฮะ ก็แนะนำว่าให้เก็บไว้เป็นหมวดหมู่นะครับ อย่างเช่น บ้านหลังนี้นะโรงรถโรงนี้ให้เก็บรถประเภทนี้ นะรถสวยรถสปอร์ตเนี่ยก็เก็บที่หนึ่ง รถที่ใช้ทำภารกิจใช้งานก็เก็บอีกที่หนึ่งให้มันอยู่รวมกันเวลาเรียกจะได้ง่าย นะครับเวลาเรียกจะได้เรียกง่ายๆโอเคกำลังเดินทาง ไปที่ตึก CEO ก็คงจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็จะขอตัดคลิปหน่อยแล้วกันเนาะ ตัดคลิปหน่อยแล้วกัน เพื่อความไม่เสียเวลา โอเค ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ มาถึงตึก CEO ที่ผม mark เอาไว้ว่าจะทำให้เป็นที่จอดแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะขับ มาที่ โรงรถของ CEO ได้เลย นะ Office Garage 1แล้วกัน จอดชั้น 1 ให้เป็นที่รวมกัน นะหรือจะจอดที่บ้านจอดอะไรก็ได้นะครับ จอดที่ โรงรถของคอนโดอะไรก็ได้ นะแล้วแต่ความสะดวก นะจะเห็นได้ว่าเราสามารถเอา Insurgent คันนี้มาจอดได้แล้ว เพราะว่าเราแต่งให้มันเป็น personal vehicle แล้ว นะครับ ทีนี้เมื่อเข้ามาดูนะ มันก็จะมี 2 คันครับ นี่อันนี้ของผม แต่งเอาไว้คันหนึ่งนะ เราจะสามารถแต่งกี่ครั้งก็ได้นะครับ สามารถแต่งกี่ครั้งก็ได้ โดยวิธีก็คือโทรเรียก Insurgent Pickup เนี่ยจากนี่แหละจากเพกาซัสแล้วก็ขับเข้าไปแต่งที่รถเทรลเลอร์ได้เลยนะครับขับเข้าไปแต่งที่รถเทรลเลอร์ได้เลย มันก็จะทำให้เรามีรถ คันนี้สองคัน <laughs> สองคันเห็นไหมเห็นไหม เพราะฉะนั้นจะถือว่าเป็นบั๊กหรือเปล่าผมไม่รู้นะฮะผมไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือเปล่าแต่มันทำอย่างนี้ได้ในตอนนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาดูที่หน้าแต่งเนี่ย เราจะเห็นว่ามี Insurgent Pickup Custom 2 คันครับ นะสองคัน เจ๋งมาก ๆ เลยไหมล่ะ นะเจ๋งมาก ๆ เอาละ ไอ APC ทำไมมาอยู่ตรงนี้ ผมย้าย APC กับ Insurgent ธรรมดาสลับกันดีกว่า อยากจะให้รถใช้งานกับรถ อันเนี้ยอยู่แยกกัน โอเค move นี่ จะเห็นว่ามีแต่รถออกศึกนะฮะ รถคันไหนที่ไม่ได้ออกศึกก็เก็บไว้อีกที่หนึ่งนะครับ ครับนี่ก็เป็น trick เล็กๆ น้อยๆที่จะ เป็น trick ในการทำ Insurgent Pickup ที่หลายคนบอกว่าเวลาซื้อมามันก็มีประโยชน์อยู่หรอกนะฮะสามารถต่อกรกับ Hydra กับฮอได้ นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งไอ้มอไซค์บินได้เนี่ยก็สามารถพอที่จะสู้ได้อยู่นะ แต่ว่ามันเรียกใช้ยากเหลือเกิน เพราะว่าเวลาเราเรียกจากเพกาซัสมันจะไปเกิดอยู่ตามที่จอดรถ นะซึ่งอยู่ห่างจากตัวเรามาก วิธีนี้จะทำให้เราสามารถเรียกรถคันนี้ได้โดยการ ให้มันเกิดข้างๆได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง trick ที่น่าสนใจนะฮะก็นำมาแนะนำให้รับชมรับฟังกัน ย้ำอีกครั้งนะครับ สิ่งที่จะต้องมีก็คืออย่างแรกเลยก็คือ บังเกอร์นะครับ1บังเกอร์2ก็คือชิ้นส่วน การวิจัยนะครับของรถอุปกรณ์ที่เราจะแต่งนั่นแหละ มันต้องวิจัยเอา 3 ก็คือรถเทรลเลอร์นะครับรถเทรลเลอร์ นะแล้วก็ต้องปรับรถเทรลเลอร์นี่ให้มันเป็น Vehicle Workshop ด้วย นะครับ ให้เป็น Vehicle Workshop ต่อมาก็อันสุดท้ายเลยก็คือ ตัว Insurgent Pickup นะครับ ที่เราซื้อมาจาก Pegasus นะครับ ก็ซื้อได้ใน Warstock นะฮะเว็บไซต์ของ Warstock สำหรับวันนี้นะครับ คลิปแนะนำนี้ก็คงจะทำเอาไว้เพียงคร่าวๆเพียงแค่นี้นะครับ กับผม i2d2 ก็คงจะ เจอกันเพียงแค่นี้สำหรับคลิปนี้นะฮะคลิปต่อไปก็ถ้ามีทริคอะไรใหม่ๆ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำกันอีกทีหลังนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe ติดตามด้วยนะฮะเพื่อที่จะได้ ติดตามข้อมูลข่าวสารหรือว่าทริคเด็ดๆอะไรที่ผมค้นพบนะก็จะนำมาทำวิธีแนะนำกันในวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย